สวัสดีค่ะ ช่องอร่อยนะจะบอกให้ อี พี ที่ เก้าสิบหก ผัดฉ่าปลาช่อนค่ะ เมนูง่ายๆ สไตล์บ้านๆ แบบบ้านของเราค่ะ ใครๆก็ทำได้ หากใครที่ยังคิดเมนูว่าจะทานอะไรไม่ออก หรือว่าจะทำกับข้าวอะไรทานดี มาดูในช่องอร่อยนะจะบอกให้สิ เรามีเมนูแนะนำหลากหลายเมนูเลย รับรองว่าทำง่ายๆ สไตล์บ้านๆ แต่อร่อยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ไปค่ะ เราไปดูขั้นตอนวิธีทำกันเลย เมนูนี้รับรองว่าข้าวหมดหม้อแน่ ผัดฉ่าปลาช่อน แน่นอนเราก็ต้องมีปลาช่อนนะคะ พอดีเรามีปลาช่อนตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งค่ะ เราก็เลยมาแบ่งเอามาผัดสักครึ่งตัวก็พอค่ะ เพราะมันตัวใหญ่ กะว่าผัดได้สักจานหนึ่งก็พอ ถ้าผัดเยอะเกินไปเดี๋ยวมันจะเหลือค่ะ ถ้าเหลือแล้วมันจะเซ็งไม่อร่อยละค่ะ กินร้อนๆนะคะ อันนี้คือปลาที่เราแล่มาเรียบร้อยแล้วค่ะ หากใครไม่มีปลาช่อนก็ใช้ปลาอื่นๆก็ได้ค่ะ หรือไม่ก็จะเป็นกุ้งปลาหมึก หรือว่าจะเป็นปลาดอลลี่ที่เขาแล่ไว้เรียบร้อยแล้วก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ระวังมันเละตอนผัด แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ปลาช่อนที่ใช้เนี่ยแล่เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาผึ่งไว้ค่ะ ต่อไปเป็นใบมะกรูดค่ะ ยิ่งตอนนี้หน้าฝนเนาะ กำลังแตกอ่อนๆทั้งนั้นเลยค่ะ กินได้ทั้งใบอร่อยเลยค่ะ เราใช้ฉีกใส่ตอนที่ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กลิ่นก็จะหอมขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เขาใช้เอาไว้ดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ค่ะ มีอยู่ สองสาม สิ่งค่ะ ที่ผัดฉ่าขาดไม่ได้ สิ่งแรกก็คือพริกขี้หนู อันนี้ใช้เยอะมากค่ะ ผัดฉ่าเนี่ยต้องเผ็ดแซ่บค่ะ อันดับที่สองก็จะต้องเป็นกระชาย กระชายเนี่ยเราซื้อมาแล้วค่ะ แต่มันไม่พอเรามีกระชายสดด้วย เดี๋ยวเราจะหั่นสดๆใส่ลงไปเพื่อความหอมเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะ กระชาย เนี่ยค่ะ อันนี้คือที่เราซื้อมามันจะเป็นที่เขาหั่นมาแล้ว ส่วนอันนี้เรามาหั่นเพิ่มค่ะ เพราะเราคิดว่ามันน้อยไป พอผัดไปแล้วเดี๋ยวมันจะยุบเองค่ะ เอาไว้ดับกลิ่นคาวต่างๆได้ แถมยังมีกลิ่นและรสชาติเป็นเอกลักษณ์ด้วยค่ะ เพื่อนๆคะ เขามีขายเป็นแพ็คเลยค่ะ สำหรับผัดฉ่า ก็จะมี กระชาย พริกไทยอ่อน แล้วก็พริกค่ะ สามอย่างนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในแพ็คเนี่ยค่ะ จะมีพริกแดงพริกเหลืองมา แต่จะไม่มีพริกขี้หนูนะคะ พริกแดงพริกเหลืองเนี่ยหั่นไว้เพื่อความสวยงาม ก็คือเหมือนเอาไปประดับจานค่ะ แต่ความเผ็ดเนี่ยเราต้องมาหาใส่เพิ่มก็คือได้จากพริกขี้หนูที่เราบอกไปแล้วในเบื้องต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกกระชายใบมะกรูดที่หั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาไปล้างทำความสะอาดเลยค่ะ เตรียมพร้อมที่จะผัดกัน เพื่อนๆคะ นี่ก็คือวัตถุดิบของเราทั้งหมดที่จะเอามาผัดฉ่าค่ะ บางอย่างก็มีขายเป็นแพ็คสำเร็จรูปไว้เลยค่ะ แต่ที่ต้องเพิ่มขึ้นมาก็คือพริกกับกระเทียม อันนี้เดี๋ยวเราเอาไปตำก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาผัด ต่อไปก็เนี่ยค่ะ ชุดนี้จะขายเป็นแพ็คเลยค่ะ ขาดอะไรเราก็ซื้อเพิ่มเอาถ้ามันไม่พอนะคะ อย่างกระชายเนี่ยเราซื้อเพิ่ม พริกไทยอ่อนตอนนี้หาไม่ค่อยได้ค่ะ ในแพ็คจะมีแค่นิดเดียว ส่วนพริกแดงเนี่ยเอาไว้ประดับเพื่อความสวยงาม ใบมะกรูดเนี่ยในแพ็คก็มีนิดเดียวค่ะ เราใช้ใบอ่อนๆจากต้นของเราดีกว่าค่ะ มะเขือพวงเราเพิ่มขึ้นมาค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปตำก่อน เอาไปบุกมันนะคะ แล้วค่อยล้างทำความสะอาดใส่ไปเพื่อความอร่อยค่ะ ที่แน่ๆของเราคือพระเอกของเราปลาช่อนค่ะ อันนี้คือเราล้างแล้วก็ผึ่งไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปหั่นปลากันก่อนเลย เพื่อนๆคะ เนื้อสัตว์หรือปลาเราใช้ตามปริมาณที่เราต้องการเลยค่ะ มีเยอะใส่เยอะ มีน้อยใส่น้อยก็แล้วแต่เราเลยค่ะ หรือว่าจะทำพอรับประทานแค่มื้อนึงก็เอาแค่พอประมาณก็พอนะคะ อย่างเรามีปลาช่อนเนี่ย เราแบ่งเลยค่ะ แบ่งครึ่งตัวก็พอ อันนี้คือเราแล่ล้างแล้วผึ่งไว้ก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเอาไปหั่น เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เดี๋ยวเราจะต้องเอาไปทอด ถ้ามันยังเปียกๆอยู่เนี่ยค่ะ เวลาทอดแล้วเนี่ย มันน้ำมันมันจะกระเด็นนะคะ อันนี้เราผึ่งจนแห้งเลยค่ะ ไปค่ะ เราไปหั่นกันเพื่อนๆ ถ้าสังเกตดูดีๆอ่ะ ตอนเราหั่นปลาเนี่ย เราไม่ได้แล่ปลาซะจนบางเฉียบนะ เราหั่นเป็นชิ้นหนาๆอย่างที่ยกให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เพราะว่าถ้าหั่นบางอ่ะ เวลาเอาไปผัดหนึ่งมันจะเละ สองก็คือมันจะไม่น่ากินอ่ะ เออ เราไม่ได้ทำขายนะ เราทำกินกันในบ้านค่ะ ก็หั่นประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอด ส่วนมะเขือเนี่ย เดี๋ยวเราเอาไปบุบๆมันสักหน่อยหนึ่งให้มันแตกๆค่ะ นี่ไง ว่าแล้วต้องโดนบ่น แม่ครัวใหญ่มองตาเขียวเลย เทเข้าไปได้ยังไงจนเยอะแยะขนาดนี้ ตามลำบาก จริงๆต้องใส่ทีละหน่อยๆอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆบุกมัน <laughs> จนได้ เอาละเอาละ ก็ต้องทำตามกันไปละ และนี่ก็คือ เอ่อ มะเขือพวงที่เราบุกและล้างน้ำทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปล้างครกให้สะอาดต่อด้วยพริกกับกระเทียมค่ะ จะแซ่บจะนัวก็พริกกับกระเทียมเนี่ยแหละค่ะ ถึงใจ ใส่เยอะๆ เนี่ยค่ะ พริกกระเทียมตำแล้ว มีเยอะใส่เยอะเลยค่ะ ให้เผ็ด ปลาเตรียมที่จะทอด ต่อไปมะเขือพวง ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เครื่องปรุงทุกอย่าง วัตถุดิบทุกอย่างครบค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดปลากัน ไปค่ะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อน แล้วก็ใส่ปลาลงไป ขั้นตอนวิธีการเนี้ย ตอนที่บอกตั้งแต่ตอนแรกค่ะ ปลาเนี่ยต้องผึ่งให้แห้ง ก็เพราะว่าขั้นตอนนี้เลยค่ะ ถ้าปลายังมีความเปียกของน้ำอยู่ หรือปลาเปียกเนี่ยค่ะ อืม เวลาใส่ลงไปทอดเนี่ย โอ้โฮ น้ำมันจะกระเด็นเลยค่ะ นี่แหละคือเหตุผล แล้วเวลาทอดพอใส่ปลาลงไปแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลยค่ะ ไม่งั้นถ้าไปกลับมันบ่อยๆ มันจะเละนะคะ แล้วก็รอยาวๆไปค่ะ ทอดจนกว่าจะเหลืองเลยค่ะ ใกล้และใกล้และแต่ยังเหลืองไม่พอค่ะ รอไปอีกสักพักหนึ่งค่ะ แต่อย่าเผลอนะ เดี๋ยวไหม้ ประมาณนี้ค่ะ ได้แล้วเดี๋ยวตักขึ้นมาเลยค่ะ หากใครจะเอาไปชุบแป้งหรืออะไรก็ได้เลยค่ะ แล้วแต่ยิ่งชุบแป้งก็ยิ่งหนาดูน่าอร่อยน่าทานค่ะ แต่เราทอดแบบนี้เลยค่ะ ไม่ได้ชุบแป้งชุบอะไร ต่อมาเราใส่น้ำน้ำมันนะคะ เพิ่มลงไปแล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ขั้นตอนวิธีการผัดเนี่ยดูเอาเลยแล้วกันนะคะ โอ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ กลิ่นฉุนมาก ขอลบก่อน ปลาเราก็สุกแล้วนะคะ ในเครื่องผัดเนี่ยเดี๋ยวเราปรุงรสไปเลยค่ะ ปรุงด้วยน้ำปลาซีอิ๊วน้ำตาล ใครมีชูรสรสดีอยากใส่อะไรใส่เลยค่ะ ชิมรสตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำลงไปด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่กระชายลงไปเดี๋ยวมันจะดูดน้ำค่ะ เดี๋ยวมันจะแห้งของมันเองค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้ว เราก็จะมาชิมรสกันอีกสักหน่อยค่ะ เอาให้ได้ตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราถึงจะใส่ปลาที่เราทอดไว้ลงไป คลุกพอให้มันเข้ากันสักพักหนึ่ง แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จแล้ว ตอนเสร็จเนี่ยเราถึงจะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ เพื่อความหอม โอ้โห พอใส่ใบมะกรูดลงไปเนี่ย กลิ่นหอมเลยค่ะ ท้องร้องขึ้นมาทันทีเลย <laughs> เสร็จแล้วค่ะ ผัดฉ่าปลาช่อน เป็นยังไงบ้างคะ น่าอร่อยไหม ถือเป็นเมนูแนะนำอีกเมนูหนึ่งนะคะ ไปลองทำทานกันดูค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องอร่อยนะ จะบอกให้ นึกเมนูไม่ออกก็เข้ามาชมในช่องได้นะคะ เรามีเมนูแนะนำเยอะแยะมากเลยค่ะ <laughs> แอดมินขอตัวไปล้างจานก่อนนะคะ ยังไม่ได้ถึงเวลาทานข้าวค่ะ ทำเตรียมไว้เฉยๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมช่องอร่อยนะ จะบอกให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ สำหรับวันนี้ไปล้างจานก่อนละ บ๊ายบาย